อันนี้ของใครบ้าง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นะครับรู้สึกว่าภารกิจ ท่านพิธา จะต้องเดินทางก็คงจะ เดินการซุ้มไม่น่าจะทันปรึกษาทางคณะแล้วก็คงจะเดินขึ้นรถแล้วก็ มีภารกิจต่อนะครับ
ไปเลยใช่ไหมพี่
ก็
น่าจะไปหอการค้าเลยใช่ปะ
โอกาสหน้า คงจะมาอยู่บ่อยๆที่อำเภอพบพระเรานะครับก็คงจะ
ไม่ทัน แต่พรุ่งนี้เริ่ม8 โมงใช่ไหมครับที่วัด
ได้มาพบปะกับพี่น้อง อำเภอพบพระอยู่นะครับเพราะว่าต้องมาติดตามงานหลายๆอย่างนะครับ
ทราบไหม ยังไม่ทราบเวลา เข้าไปดูได้ที่เมืองไทยนิวกับเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ
หมวกฟินล่าของใคร
ต้องขออภัย
เซ็นทั้งสองด้านเลย
พี่น้องอำเภอพบพระเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาท่านพิธาคณะสส ของก้าวไกลนะครับมาพบกับพี่น้องในเวลาที่ กระชั้นชิดไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราติดภารกิจที่ อบต.พบพระซึ่งเป็นการบรรยายสรุป ปัญหาในพื้นที่ของแต่ละแห่งนะครับทั้งเทศบาลอบต.ทั้ง5แห่งนะครับเราได้รับปัญหาไปแก้ไข ในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอกราบอภัยเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถ เดินไปหลายๆแห่งได้ในวันนี้นะครับ
อันนี้โปโลเสร็จแล้ว
สสปหน่อย
พี่โต้กลับวันไหนครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณจริงๆไม่มีด้อมส้มวันนี้ก็ไม่มีเรานะครับ
กลับพรุ่งนี้ บินกลับเหรอ บินกลับ
อันนี้ทาง TikTok ด้วยไหมฮะเนี่ย
ต้องขออภัยในความไม่สะดวก
อะไรนะ
อันนี้ไลฟ์ TikTok ด้วย
ทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้อง ขอบคุณมากๆที่เสียสละ
TikTok Facebook YouTube
TikTok ช่องอะไรฮะ
เวลามารอ
TikTok ช่องตั้มคุยข่าว
ตั้มคุยข่าว
ตามเลยแล้วแต่
เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขาดตกบกพร่องประการใดขอโอกาสแก้ตัวรอบหน้านะครับ
เพื่อนๆจากต่างประเทศฝากมาแล้วก็
ขอเสียงคนอยากให้มาอีกครับ
FC ในกรุงเทพ น้องเบนจำได้น้องเบนเป็นจี้โบจำได้ปะ FC
เดี๋ยวต้องผมตามคนไม่ค่อยได้ตรงนี้ต้องเห็นหน้าหรือว่าเห็นรูป
ขออีกทีเดียวขออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เข้าไปก็เจอ เขารวบรวมกันแล้วก็โดเนทค่าน้ำมันค่าอะไรมาผมก็ขับมาจากกรุงเทพ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
มาติดตามคุณพิธา
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะตามไปอีกที่หนึ่งด้วยใช่ไหมโอเคโอเคครับ
ไป มานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ เวลาไม่น่าจะพอเดินบูธแล้วนะ
มาเลยมาเลย ครับครับครับ
ถ่ายขึ้นมาเลยครับ
ลงเลยนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ของใคร เบอร์ L เบอร์ L เจอบอลนะ ยังไม่ได้เซ็น
เดี๋ยว
ขอบคุณนะครับที่เซ็นใช่ไหมเซ็นใช่ไหม
โอ้เด็กเด็กเด็กครับ
ไม่ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่โต้เดี๋ยวไปคุยกันที่หอการค้าเรามี
จริงเหรอเอาจริงจังไอ้เจ้าของพื้นที่ลาดีกว่า
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
รถอยู่ไหนตาม
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวให้ของ
ประธานผ้ากันชง
อ๋อผ้ากันชงเหรอครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสวยๆป้าชงค่ะ
ป้าชงเหรอ
มีกล้องอยู่นี่ครับป้า
ให้หนูเข้าก่อนพี่ป้ามองกล้องส่วนนี้ไม่ใช่ผ้ากันชงนะคะเป็นกระเป๋าอาขาค่ะ
อาขานะจ๊ะ
ขอให้ได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับมีประชุมต่อไปนะครับ
ธรรมชาตินะ
อยู่กับท่านพิธาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
อันนี้
พิธาเดินทางแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยนะคะต้องมีประชุมต่อในตัวแม่สอดนะคะ ก็เป็นการประชุมภายในนะคะขณะนี้คุณพิมก็จะขึ้นรถแล้วก็ไปทำงานต่อนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยัง เรียบร้อยค่ะทุกคน พี่ทิมจะกลับไป
ไหนอ่ะขออนุญาตแป๊บนึงครับ
พี่คนนี้เขามารอยื่นหนังสือนานแล้วพี่ตั้งแต่เช้าเดี๋ยว พี่ยื่นผ่านนี่ก็ได้
ผมขอยื่นพันสสนะครับคุณพิธาเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรของการข้าวโพดของ จังหวัดตากครับผมครับ
เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องนี้ต่อครับ
ได้เนาะฝากด้วยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขออภัยด้วยครับขออภัยด้วย
โอเคพี่
โอเคค่ะทุกคนนะคะ
โอ้ยเกือบไม่ได้ยื่นเลยนะ
ไม่รออยู่
รออยู่ทางนู้นแต่ว่าไม่มีเวลาตอนแรกเห็นว่าแกว่าจะเดินตามซุ้มไง
รออยู่
แต่ทีนี้ไม่ทัน
ต้องจำเป็น
ใช่ใช่ที่อบตใช่ไหม
อันนี้คนเยอะๆที่น่าจะมาแน่